เฮ้สบายดีทุกคนเนาะแตงโมสิมา Reaction อีกแล้วทุกคนตามเคยเนาะ เป็นเพลงชื่อว่าก้มต่ำ เนาะที่ว่าโยกโยกก็อยู่ใน TikTok นะที่ว่าลังระเบิดระเบ้อเนาะที่ว่าหมู่อาจจะสงสัยเนาะเพลงของ Mindset เนาะ มา Reaction ทุกคนเนี่ยมาโยกโยกนำกันเนาะ จะมันไว้สำหรับทุกคนเนาะไปฟังกันเลยเนาะทุกคน โอ้มาแฮง <laughs> เพลงมาแฮงกดมาแฮงนะ ยูทูบเบอร์แต่ว่าทุกคนมีแต่สกาไอ้ ยูทูบเบอร์บ้านประเทศ
โยกซ้าย โยกขวา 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 เดินเซ
แต้ว
เดินเซ เดินเซดิครับ
เฮ้ย
เดินเซ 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 เดินเซดิครับเดินเซ
เฮ้ยเซ็กซี่
ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก ยืดอก ยืดอก
ยูทูบเบอร์ให้อยู่แล้ว
ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำ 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 ก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำต่ำกว่านี้
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
เฮ้ยแต้วมันโยกเกตได้ยังไง
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
อะไรวะ
เอา
เอ้ย
ป้า
เอาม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 าก็บอกให้มาดูแมวที่ห้องพี่
กูนั่นแหละครับลัมโบโตมาในตึกอยู่แต่ในคอนโดหน้าอาจจะจีนแต่จะถักคอนโรเด็กฮิปฮอปผมก็บอกเอ้ย yo let's get it oh น้องแจมแจมพี่ยังชอบเวลาน้องแอนแอนชอบดูก้นเวลาน้องแดนแดน LPD เพราะว่าพี่แข็งแรง
ว้า ว
Yeah, move like that ก้ม like that ไม่ยอมนอนเพราะพวกกูนั้นจะโคตรยุ่ง yeah ถ้าอย่างแปลก on the track energy พวกกูนั้นก็โคตรพุ่ง
ทุกคนดีแฮะทุกคน
ก้มไปยาวๆไม่ต้องถามตอนพี่ซิปตอนเธอ shit make it hit on the floor ไม่ต้องคิดตอนพี่วิปเพลงพี่
ขอลืม
hit cause I'm rich มากับเพชรแมชโต200 ล้านไปกับวิบวับวิบวับก้มอีกนิดเอาอีกนิดครับนิดครับ VIP อยู่ในกลุ่มลับพี่มีไม่มากแค่จีราไปวะ
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย
ตอน
โยกขวา
ฮะ
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับ เดินเซ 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 เดินเซดิครับ เดินเซ ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก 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 ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้ม ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำต่ำกว่านี้
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดู แต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
ว้าย ทุกคน MV แต๋วเขาเซ็กซี่แฮงทุกคนแบบทุกคนได้เห็น แต๋วในลุคนี้บอกทุกคน อยากเนาะเห็นในลุคนี้ทุกคนแบบโคตรเซ็กซี่แล้วก็ หน้าหุ่น ดีแฮงแบบหุ่นดีเวอร์เนาะแล้วกับส่วนได้เนาะใน MV นี้นะทุกคนก็สิมีแต่เรายูทูบเบอร์เนาะมารวมตัวกันแล้วก็เป็น MV เนาะแบบ เพลงนี้หมู่ก็แหละไปฟังมาเนาะจาก TikTok เนาะแล้วก็คุณฮู้ไปเปิด TikTok มาก็ก้มต่ำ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 เนาะแล้วโอเคโอเค <laughs> ประมาณนี้นะทุกคนเนาะแล้วก็เห็นเขาเต้นโอ้คักว่ะไป คนไปหามาเบิ่งโอ้เพลงนี้แล้วก็ แต้วเฮามาได้ดูแบบนี้หมู่มาแข่งแบบเซ็กซี่เวอร์ แซ่บแซ่บแฮงทุกคนเนาะ แต่ก็แบบมีเราทูเบอร์มีเดอะสกาเนาะแล้วก็โอปป้าเฮานะทุกคนแล้วก็ ทะลึ่งเนาะป่าแล้วก็ทะลึ่งเนาะ MV อ่ะสุดยอดเลยแต่สำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงแบบ กับ แบบโยกเนาะแบบฟังแล้วก็เลยเต้นนะทุกคนแบบสไตล์แบบฮิปฮอปฮิปฮอป <laughs> สไตล์เพลงสุดยอดแล้วทุกคนแล้วหมู่ก็มานำสุดท้ายหมู่ก็มานำฟังให้จนได้เนาะแล้วก็ม่วนแฮงนะแต่ก็สิคือสิไปเปิดฟังตลอดอะกับสิไปเบิ่งใน TikTok ก็เต้นอย่างนั้นสิไปลองเต้นใน TikTok มา <laughs> อะไรก็หัวอีก คักคักคักว่าเพียนบ่ออกนะทุกคน ทุกคนไปฟังนะทุกคนจะสิได้ บรรยากาศคือกับหมู่แบบมันแบบตึ๊ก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 แบบเต้นนะเนาะ ของ Mindset นะทุกคนเนาะเขาไปฟังเลยเนาะก้มต่ำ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 เนาะบ๊ายบายทุกคนแม่มุกสมา reaction ที่ซำนี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมเนาะเป็นกำลังใจให้หมู่ reaction เพลงต่อไปบ๊ายบาย